กระจายข่าวค่ะที่คุณสนชัยนะคะ วันนี้นำเรื่องราวที่แหมน่าสนใจ คุณสนชัยจะมาเล่าเรื่องเงินเยียวยา 2,000 บาทสำหรับเด็กเล็ก ในสังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะ เป็นยังไงไปติดตามรายละเอียดกับคุณสนชัยในช่วงคนกระจายข่าวค่ะ
ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเงินเยียวยาสำหรับเด็กเล็กทั่วประเทศคนละ 2,000 บาท ให้กับเด็กที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือว่าสพด.ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลังจากก่อนหน้านี้นั้นได้อนุมัติเงินเยียวยาให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ประถม มัธยม ปวช และปวส แต่ก็มีเสียงเรียกร้องอยากให้ จ่ายด้วยสำหรับเด็กเล็กนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้นะครับแล้วก็ อนุมัติงบประมาณมาให้แล้ว ซึ่งก็จะมีเด็กเล็กที่จะได้รับเงินเยียวยาคนละ 2,000 บาทประมาณ 600,000 กว่าคนทั่วประเทศ ขั้นตอนจากนี้ก็คือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะต้องรวบรวมเด็กเล็กที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดของตนเอง ส่งไปที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็จะรวบรวมรายชื่อเด็กทั้งหมด ส่งให้ทางกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้ทางกระทรวงศึกษาธิการนั้นตรวจสอบรายชื่อเด็กไม่ให้มีความซ้ำซ้อนกับรายชื่อที่จ่ายเงินให้ไปแล้วก่อนหน้านี้คนละ 2,000 บาทสำหรับเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลขึ้นไป ก็เพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่า1คนก็จะได้1สิทธิ์เท่านั้น เมื่อมีการตรวจสอบรายชื่อถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการจ่ายเงินให้กับผู้ปกครอง ซึ่งวิธีจ่ายเงินนะครับก็คงจะมีลักษณะเหมือนกับเงินเยียวยาเด็กนักเรียนก่อนหน้านี้ ก็คือท่านผู้ปกครองก็ต้องไปติดต่อประสานกับทางศูนย์เด็กเล็กที่ลูกหลานท่านเรียนอยู่ ก็อาจจะมีทางเลือกนะครับให้ท่านรับเงินโอนเข้าทางบัญชีธนาคารหรือว่าจะให้ไปรับเงินสดที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับก็เดี๋ยวตรงนั้นก็ไปสู่กระบวนการจ่ายเงินซึ่งก็เชื่อว่านับจากนี้ก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนที่เงินจะไปถึงมือผู้ปกครอง ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองที่มีลูกหลานในวัยเด็กเล็กด้วยนะครับก็ใจเย็นนิดนึงนะครับเดี๋ยวได้รับเงินครบถ้วนแน่นอนคนละ 2,000 บาทครับ